จะขึ้นด้วยการทำโซ่ 45 ครั้งนะคะ ถักโซ่ครบแล้วนะคะ เราก็จะทำ X นะคะ โดยการนับไปที่โซ่ที่2นี่นะคะ ควักลงไป รวบนะคะ ทำ X จนสุดแถวเลยนะคะ ทำ X มาจนจบแถวแล้วนะคะ จะได้ทั้งหมด 44x นะคะ จากนั้นเราทำ X เพิ่มอีก1แถวนะคะ โดยการทำโซ่1ครั้งแล้วพลิกกลับ แล้วก็ทำ X จนจบแถวนะคะ ถัก X ครบ2แถวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะถัก X เนี่ยรอบชิ้นงานอีกทีหนึ่งนะคะ โดยด้านนี้ ด้านยาวนี่จะเป็น 44x ทั้ง2ด้าน และด้านกว้างนี่จะเป็น 2x นะคะ โดยที่มุมแต่ละมุม 4 มุมนี้เราจะเพิ่ม x เข้าไปด้วยนะคะ รวมทั้งหมดจะได้ทั้งหมด 96x นะคะก็ทำโซ่1ครั้งนะคะ แล้วก็ที่มุมเพิ่ม 1x นะคะ แล้วเราค่อยทำ x ถัก x จนรอบชิ้นงานแล้วนะคะ รอบชิ้นงานทั้งหมดจะมีทั้งหมด 96x นะคะ จบแล้วเราก็ทำเสร็จเราก็จบแถวนะคะ แถวต่อไปขึ้นโซ่3ครั้งนะคะ แล้วทำ F นะคะ ช่องละ1ครั้งทั้งหมด12ช่องนะคะ อันนี้เราควักในช่องเดียวกับโซ่เลยนะคะ ทำทั้งหมด 12 F นะคะ ทำครบ 12 ครั้งแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำ F เหมือนกันนะคะ แต่เราเว้น 1 ช่อง เราก็ทำ F 1 ครั้ง โซ่ 1 ครั้ง แล้วก็ทำ F อีก 1 ครั้งในช่องเดิมนะคะ เป็นลักษณะ เหมือนนี้นะคะ เหมือนตัว V นะคะ จากนั้นเรานับไป 1 2 ช่องที่ 3 นะคะ ทำเหมือนเดิมอีกนะคะ ทำ F แล้วก็โซ่ 1 ครั้ง แล้วก็ทำ F ในช่องเดิมอีกนะคะ ทำเหมือนกันนี้อีก 2 ครั้งนะคะ จะได้ลักษณะลายเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำ สลับกันนะคะ 2 ลายนี้ ต่อไปเนี่ยเราจะทำ F 12 ครั้ง แล้วก็ทำแบบนี้นะคะ 4 ครั้ง ทำวนจนรอบชิ้นงานนะคะ โดยถัดไปนี้เราจะทำ พันหัวเข็มแล้วก็ เว้น 1 ช่องนะคะ แล้วค่อยทำ F 12 ครั้งนะคะ ถักสลับลายกันจน รอบชิ้นงานแล้วนะคะ จากนี้เราก็จะจบแถว เวลาจบแถว เราจะจบที่ F นะคะ F ตัวแรกนะคะ เราไม่จบที่โซ่นะคะ เราจบที่ F ตัวแรกนี้นะคะ ทำ 4 นะคะ ต่อไปขึ้นแถวที่2 เราทำโซ่ 3 นะคะ จากนั้น ตัวที่เป็น F 12 ครั้งเนี่ย เราจะทำเป็น F ควักหลังนะคะ ควักหลังก็คือควัก จากด้านขวา อ้อมหลักไปด้านซ้ายแล้วก็ควักใหม่ ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ทำ F ควักหลังช่องละ1ครั้งนะคะ เป็น 12 ช่องนะคะ ถัก F ควักหลังครบ 12 ครั้งแล้วนะคะ จากนั้นส่วนที่เป็นลักษณะเหมือนตัว V นี้เราจะถักเหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่ว่าเราจะถักเข้าไปในช่องนี้เลยนะคะ กึ่งกลางนี้นะคะ ทำ F 1 ครั้ง โซ่ 1 แล้วก็ทำ F อีก 1 ครั้งนะคะ ทำเหมือนกัน ทั้ง 4 ช่องเลย ต่อไปเป็น F 12 หลัก ก็ทำเป็น F ควักหลังเหมือนเดิมนะคะ ก็ทำเหมือนกันนี่วนจนรอบชิ้นงานเลยนะคะ ตอนนี้ถักแถวลายขึ้นมา 4 แถวแล้วนะคะ จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ แถวลาย 1 เซตเนี่ยจะใช้จำนวน 4 แถวแบบนี้นะคะ ซึ่งตัดไปเนี่ยเราจะทำ เหมือนเดิมเพียงแต่เราจะสลับ ลายช่วงลายนะคะ วิธีการถักเหมือนเดิม โดยที่ ครั้งนี้ช่องส่วนที่เป็น F 12 ครั้งเนี่ยเราจะทำ เป็นลายนี้แทนนะคะ ส่วนตรงที่เป็นลาย V นี่เราจะทำเป็น F 12 ครั้งนะคะ ทำโซ่ 3 ครั้งนะคะ จากนั้นทำ F โดยเว้น 1 ช่อง ทำช่องที่ 2 นะคะ ทำ F โซ่ 1 ครั้ง แล้วก็ทำ F ในช่องเดิมนะคะ ทำเหมือนกัน 4 ครั้งนะคะ พันหัว เป็นไป 2 ช่องนะคะ ช่องที่ 3 ทำ F แล้วก็โซ่ 1 แล้วก็ F นะคะ ครบ 4 ครั้งแล้วนะคะ ตรงนี้เราก็จะข้าม1ช่องนะคะ ไปทำ F ช่องที่ 2 นี่นะคะ ก็คือจะขึ้นลาย ตัว V พอดี จากตรงนี้เราทำ F ช่องละ 1 ครั้งนะคะ ทั้งหมด 12 ช่องนะคะ ถัก F ครบ 12 ครั้งแล้วนะคะ จะได้เป็นลักษณะนี้ ช่องถัดไปนี้ก็จะทำ V 4 ครั้ง สลับกันจนจบแถวนะคะ จากนั้นเราก็จะขึ้น แถวลายแถวที่ 2 3 4 ทำเหมือนกันนะคะ จะสลับลายแบบนี้ไปเรื่อยๆโดยการ ทำ ช่วงลายละ4แถว แล้วก็สลับช่วงลายละ4แถว แล้วก็สลับนะคะ จนได้ความสูงของกระเป๋าที่ต้องการนะคะ ตอนนี้ถักแถวลายขึ้นมาทั้งหมด 5 เซต นะคะ 1 2 3 4 5 5 เซตนะคะ ความสูงของกระเป๋านะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 8 นิ้วครึ่งนะคะ ส่วนความกว้างเป็น 11 นิ้วนะคะ จากนี้เราจะทำ สายกระเป๋านะคะ โดยการ เราจะขึ้น แถวใหม่นะคะ โดยการทำโซ่3ครั้งนะคะ จากนั้นก็ทำ F นะคะ หลักถัดไป ทำ F อีก2ครั้งนะคะ จากนั้นทำโซ่3แล้วก็พลิกกลับนะคะ ทำ F 2ครั้งค่ะ แล้วก็ทำโซ่3พลิกกลับนะคะ จะทำโซ่3พลิกกลับ แล้วก็ทำ F 2ครั้งแบบนี้ ไปเรื่อยๆนะคะ จนได้ความยาว ที่ต้องการนะคะ ถักหูกระเป๋าจนได้ความยาวที่ต้องการแล้วนะคะ ในแบบนี้เราถัก ประมาณ 36 นิ้วนะคะ จากนั้นเราก็จบแถว เลยนะคะ แล้วเราก็ เผื่อไหมไว้เย็บ หน่อยนะคะ เราก็เอา ปลายด้านนี้นะคะ ของสายเนี่ยมาติดอีกด้านหนึ่งของกระเป๋า เท่านั้นก็ เสร็จกับกระเป๋าใบนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นกระเป๋าสะพายค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ